สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNK Channel แล้วก็อยู่กับ สระน้ำเป่าลมยักษ์ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ พี่นุ้ยก็มีเกมนะคะ สนุกสนุกนะคะ มาเล่นนะคะ ในสระน้ำเป่าลมยักษ์ของเราในอันวันนี้นะคะก็ เกมของเรานะคะก็จะเป็น จับปลานะคะพี่นุ้ยจะปล่อยปลาในนี้แล้วก็จะจับปลากันนะคะ ถ้าเกิดคนไหนแพ้นะคะ จะถูกลงโทษนะคะ เดี๋ยวเราต้องตอนนี้นะคะ เราต้องรอสมาชิกให้ครบก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมากันไม่ครบเลยนะคะ นี่นะคะสระน้ำเป่าลมของเรานะสระน้ำเป่าลมเราก็สูบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำไปแล้วด้วยนะคะ เราก็ใส่น้ำไปไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่เวลาเราเอาปลาใส่นะ มันจะได้จับนะคะ จะได้วิ่งนะคะ ถ้าใส่น้ำเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันก็เยอะเกินไปมันก็จะไม่สามารถจับปลาได้นะคะ นี่นะคะ น้ำก็เฉาะแฉะเฉาะแฉะนะคะ ก็จะมีเป็นบางมุม นะคะ มุมนะคะ มุมด้านนี้เลยนะคะ มุมด้านนี้นะคะ น้ำมันก็จะ ลึกหน่อยนะคะ มุมด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าวันนี้นะคะ ใครจะมาเล่นเกมกับเราบ้างนะคะ เนี่ยนะคะตอนนี้นะคะ พี่นุ้ยกับ ทุกๆคนนะนี่ ทุกๆคนนะคะ ยืนรอกันหมดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าพี่เติ้ลกับพี่ก๊อฟนะคะเขาไปทำอะไรกันอยู่ตรงนู้นนะคะ
รอพระเอกไง
รอนะคะรอพี่เติ้ลกับพี่ก๊อฟอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
พระเอกเติ้ลไง
ไม่รู้เขาทำอะไรกันงุ้งยิงงุ้งยิงอยู่สองคนนู่นนะคะ
ลีลาชิป
นู่นนะคะ ไม่รู้ไปนั่งคุยอะไรกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ตรงนู้นนะคะ ไม่มีใครรู้นะคะ นี่นะคะก็มาครบทุกช่องแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มีพี่เติ้ลสายหมีนะคะ มีพี่ก๊อฟสตอรี่แล้วก็มีพี่แค่เกมนะคะ แล้วก็โฟกกับโฟมนะคะ แล้วก็พี่กด นี่นะคะ ก็มากันครบหมดแล้วนะคะนู่นนะคะ ลองอยู่ลองจับปลาอยู่นะคะกติกาของเรานะคะ ถ้าแพ้นะคะ
ถ้าแพ้ก็เป็นรถไถ
ใช่ ถ้าแพ้เป็นรถไถนะถ้าจับไม่ได้
พี่ก๊อฟเล่นด้วยเปล่า
เฮ้ยมีไอ้ดุกด้วยนี่วะ
ผมกลัวปลากัดครับ ฮะ
ไอ้ดุกเอามาทำไม
ไอ้ดุกไม่ปล่อย
ไอ้ดุกไม่ปล่อยไอ้ดุกไม่ปล่อย
อ๋อมี
ไอ้หมอก็ไม่เอา
นี่ดูปลามาดูปลาก่อน
เนี่ย
เราจะแบบ
ก็จะมีอยู่ 5ตัว
ไอ้ตัวนี้ไม่เอาตัวเนี้ย
อ๋อตอนนั้นไม่เอาใช่ไหม
5ตัว อันนี้ปลาช่อนมี4ตัวลงไปแล้วตัวนึง5 ตัว
ปลาช่อนมีสี่อ๋อลงอ๋อ5 ตัว มีทั้งหมด สี่คนพี่ก๊อฟบอกว่าพี่ก๊อฟจับไม่เป็นนะพี่ก๊อฟกลัวนะคะ
ขอเป็นกองเชียร์ครับ
อ๋อตอนนี้พี่ก๊อฟนะคะกับพี่นุ้ยนะจะเป็นกรรมการให้นะคะ
จับปลาดุกไว้แล้วมึงก็ปล่อย
พี่เติ้ลก็ไม่รู้ว่าไปเพียจากที่ไหนมานะคะนี่
โอ้โหก็รอลองแพ
เดี๋ยวเฉย
แสบหน้าหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
นี่มึงถ่ายเหรอเนี่ย มึงถ่ายงานนะเนี่ย
ใช่อยู่เลย
เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะพี่กดนะกับพี่เมฆนะก็จะทำการปล่อยปลาแล้วนะคะ
เดี๋ยวกติกาเขาว่า คนแพ้เป็นรถไถ
ใช่
เป็นรถไถหมายความว่าจะต้องนะครับนั่ง
ไถจากนี่นะไปนู่นเลย
ไถจากนี่ไปลงน้ำสำหรับคน
ลงน้ำนู่นเลย
พี่แค่ตอนพูดพี่แค่ไม่เซ็นเซอร์หัวนมด้วยเหรอครับต้อง
แพ้ ไม่ต้องครับเพราะว่าเขาถ่ายแต่คอ
อ๋อ
<laughs>
เพราะว่า ตอนนี้ก็จะมี พี่เติ้ล
ทำคลิปป่วนไปเลย
พี่แคะ พี่เมธแล้วก็
พี่กด
พี่กดนะครับ ก็ทั้งหมด4ช่อง
นะคะก็จะทำการปล่อยแล้ว
4ช่องไหม 4 ช่อง 5ช่อง
4 ช่อง พี่ก๊อฟด้วย
น้องก๊อฟ พี่ก๊อฟไม่ลง
เทแล้วนะ ผมขอเป็นกองเชียร์ครับ
โอเคพี่ก๊อฟ
ยังไงอ่ะ
โอ้
เรื่อง
มาแล้ว
พี่ก๊อฟกลัวปลา
คือยังไงอ่ะจับแล้วไงนี่เหรอ
อะไร
จับแล้วไง
จับใครจับได้
กี่นาที
น้อย ใครจับได้น้อย
ใครจับได้มากสุดอะ
อ๋อจับทีละคนเหรอ
ใครไม่
ไม่ใช่จับรวมกันหมดเลย
หมดแหละ
แต่ไม่ รวมคือยังไงอ่ะ
ใครจับไม่ได้เลยก็แพ้ไง
มันมีกี่ตัว
มันมี 5 ตัว
5 ตัว
คนมีกี่คน
4 คน
4
อ้าว
ก็ไม่รู้แล้วมันต้องมีคนที่ได้น้อยอ่ะ
คือยังไงอ่ะคือใครจับคนสุดท้ายได้เหรอไงเหรอ
ไม่รู้ล่ะใครจับได้น้อยสุดอ่ะ
เฮ้อจับพร้อมกันหมดเลย ใครจับได้น้อยสุดเดี๋ยวมาวัดเอาว่าตัวเล็กตัวใหญ่
แพ้ พอแพ้เสร็จปุ๊บเป็นรถไถ
หายไปไหน
ไถจากนี่ไปลงน้ำ
ไปลงน้ำนู่นเลย
โอเคไหม
เอา
เฮ้ยลอกกระทืบปลาทั้งหงอมเลยมั้ง
1
กี่ช่องอ่ะ ก็อยู่เนี่ย
4
โอ้
ไอ้เดินของแค่นี้มึงย้ายกูลงไปให้เปื้อน
เออ
เอานะ
เอานะ1 2 3เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลย
เร็ว
หนึ่งตัว หนึ่งตัวปล่อย
เฮ้ยปลาหายไปไหนวะ ไอ้นี่เฮ้ยมึงล็อกปลาไปแล้ว ไอ้เมฆ เฮ้ยไหนวะปลาเนี่ย ได้กี่ตัวแล้ว
เอาแล้วปลาไว้ไหนเอ้า ไปนอกไป
ปลาไว้ข้างนอกปลาไว้ข้างนอก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ปลาไปโน่นแล้ว ไอ้เฮ้ยมึงหาปลาดิเฮ้ย
มามีกี่ตัว
ไอ้มึงดังหาย
นี่ปลาอยู่นี่
ปลาอยู่นี่
นี่
เฮ้ยกูยังไม่ได้สักตัวเลย
พี่กดได้2 ตัวแล้ว
โอ้โห หมดยังวะหมดแล้ว
หมดแล้ว
กี่ตัว
มี5 ตัวหมดแล้ว
โอ้ย
แพ้ นี่ฮะพี่เติ้ลนะ
เอาไปโดนพี่เมธเลย
เมื่อกี้ใครไม่ได้มั่งอะ
มีคนเดียวไม่ได้ เอาแล้วเป็นรถไถ
ไปเริ่มตรงโน้นได้ไหมรถไถ
นี่มันต้องจะเริ่มจากกระปากออกมาจะลาบเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
นี่นะคะผู้แพ้ของเรานะคะพี่เคเกมนะคะแพ้ไปในวันนี้
สุดยอดเต้นจับได้ไงวะ
เนี่ย
โอ้สองตัวเลยอะ
พี่เติ้ลว่าไง
ฮะ
ว่าไง
นี่พี่เต้นใช้นี่คีบนี่
โอ้โห ยายนิ้วคีบว่าแล้วทำไมนึกไม่ได้
พี่ก๊อฟเป็นไงพี่ก๊อฟ
ครับสนุกมากเลยครับโอ้โห
สนุกมากพี่ก๊อฟนั่งอยู่เฉยๆสนุกมาก
ดูเพื่อนๆจับปลากันสนุกมากๆเลยครับ
นี่นะคะก็จะถึงเวลาทำโทษของพี่แคทแล้วนะคะ
อ้าวพี่แค่โดนเหรอ
รถไถ จับปลาไม่ได้สักตัวเลย
มาเร็ว
นี่นะคะตอนนี้พี่แคทก็ถึงเวลา
ถ่ายดีๆนะ
โดนทำโทษแล้วนะคะ
โลกของเรานะฮะ
เดี๋ยว
ตอนนี้กำลังจะโดนประหารชีวิตนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ใช่พี่ก๊อฟ
เฮ้ย
เอาลากไง
อ๋อโดนทำโทษเฉยใช่ไหมครับ
เฮ้ยมันต้องเดินดิ
โดนทำโทษเฉยๆครับ
เขาเห็นเราได้ไงเนี่ย
หมดละไข่อะ
จับลากไว้ จับลากไว้ค่อยๆนะเว้ยเฮ้ย โอ้ โอ้
เดี๋ยวพี่ต้องโยกด้วยโอ้ยโยกโอ้ยโยก
โอ้ เฮ้ยไปตรงๆก็พอแล้ว โอ้โอ้ โอ้
โอ้โหนี่นะลากเป็นทางเลยนะคะ
โอ้ เฮ้ยหยุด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  โอ้ โอ้
เบาๆ slow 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 slow
โอ้ โอ้ โอ้ยย่าโอ้ยย่าโอ้ย โอ้โอ้ โอ้ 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 สุดยอด ขยี้ด้วยอ่ะ
เนี่ยนะตอนนี้นะพี่กดกับพี่เมฆนะคะก็มาทำการล้างตัวไปในตัวเลยนะคะล้างน้ำเลย
โอ้ โอ้ แสบตูด
ล้างตัว
โอ้ ใครคิดกติกาวะ
เป็นไงบ้างครับพี่แก
โอ้โหสายเข้าตูดเต็มเลยครับ
ครับสำหรับคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับผม แล้ววันนี้นะ ต้องขอขอบคุณนะครับผมพี่เติ้ลสายหมีนะครับผมกอฟสตอรี่นะครับผมช่องโฟกกับโฟมหรือพี่เมธนะครับผมแล้วก็ช่อง NNKChannel แล้วก็มีพี่แท้เกมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์ครับกดแชร์อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับมาดูกันว่า EP หน้าเราจะทำอะไรกันต่อกับสระน้ำเป่าลมของเราครับ